ใช้เวลาถ่าย
ใช่ค่ะ ได้รับการติดต่อตั้งแต่มกราแล้วบอกว่าปลายมีนาเสร็จแน่นอนเลยเพิ่งเสร็จค่ะเพิ่งปิดกล้องกันไปไม่นานนี้เอง
แต่เราก็ให้คิวต้องเสียเวลากับคิวอื่น
ก็จะมีเพิ่มคิวเข้ามาค่ะ ติดต่อก่อนเรื่องพราวอ่ะแต่คือพี่อั๋นนะผู้กำกับเป็นคนที่ละเอียดค่ะสนิทกันนะคะเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็ทำงานค่อยๆทำแล้วก็จะเลือกมุมเลือกภาพที่สวยอย่างเงี้ยค่ะ
เราพอใจไหมคะพอเห็นแบบ teaser ออกมา
พอใจค่ะ
เห็นว่าทำงานกับคนเคยรักกันอะไรอย่างนี้
เป็นไงบ้างครับพี่
ถูกจับตามองเรื่องนี้
<laughs> โอ้ยก็รู้จักกันมานานมากแล้วค่ะก็มีความสนิทสนมกัน พอสมควรเพราะฉะนั้นการร่วมงานก็ ไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะก็เหมือนกลับมาเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย
เหมือนมีหยอกกันด้วยบนเวที
แซวเล่นค่ะเพื่อความสนุกสนานอะไรเงี้ย
ตอนรับเล่นพี่อ้ำได้แบบบอกพี่แอมเรื่องต้าไหมคะว่าแบบมีร่วมงานพี่ต้า
ครับครับ
ไม่ได้บอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นน่ะเราจะไม่ทราบว่ามีใครบ้างเพราะว่าที่รอมาปีหนึ่งอ่ะค่อยๆมาทีละคนค่ะก็จะหาคนที่แบบเหมาะสมมา character ตัวละครมาทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย
อย่างนี้พี่อ้ำมีเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะทั้งพี่ต้าบาร์บี้ทั้งพี่นาวินต้าอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ค่ะ
แต่ว่าหนุ่มๆก็อัพรูปพี่อ้ำลงในไอจีด้วยเวลาแบบถ่ายหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ใช่อ้ำก็อยากอัพมือถืออ้ำหาย
แฟนๆก็กรี๊ดกราด
<laughs> มือถืออ้ำพังไม่ใช่เปิดไม่ได้อ้ำเก็บรูปไว้ตั้งเยอะแยะกะว่าเอ้ยรอใกล้ๆหนังจะออกกลายเป็นไม่มีรูปเลยเดี๋ยวต้องขอของทีมงานค่ะ
หลังจากแบบพอพี่แอมทราบแล้วตัวพี่อ้ำเองแบบมีแซวๆกันบ้างไหมพี่แบบมาทำงานมา
ไม่ได้แซวค่ะก็ทำงานกันปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมครับพี่พอแบบต้องร่วมเข้าซีนกับแบบแฟนเก่า
เรา
<laughs> ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะ
เล่น เราเล่นเป็นแบบเหมือนแฟนกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ที่กลับมาในเรื่องเนี้ยเป็นแฟนที่เลิกกันแล้วด้วยนะคะคือในเรื่องนี้ก็ไม่ได้ว่ากลับมาเป็นแฟนกันคือหมายถึงว่าเลิกกันแล้วแล้วกลับไปแก้อดีตต่างๆมากกว่าค่ะ
มีเขินไหมครับพี่อ้ำ
ไม่เขินค่ะ
อันนี้
เหมือนมาเจอเพื่อนนะคะมากองถ่ายก็เหมือนมาเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
เหมือนนอกจากตัวบทก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึงคนแบบจับตามองค่อนข้างเยอะเลยเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ดูที่บทบาทดีกว่าสนุกค่ะ
พี่อ้ำค่ะหลังจากนี้แล้วยังมีงานละคร ภายในปีนี้มีอะไร
ภายในปีนี้น่าจะมีแน่นอนค่ะ ค่ะ
คุยกันแล้ว
ยังค่ะแต่คิดว่ามีผู้ใหญ่บอกว่ามี แต่ก็ต้องดูก่อนนะคะ
ยังรับทีละเรื่องเหมือนเดิมไหมคะสำหรับ1 ปี
ใช่อยากทำไงให้ออกมาดีๆอะค่ะก็ต้องค่อยๆทำ
แต่ก็ไม่ได้จะเฟดลง
ไม่ค่ะไม่ก็ยังรับค่ะ
ออลัมเป็นไงบ้าง
น่ารักค่ะออลัมก็ขายดีขายเรื่อยๆอะค่ะเราก็ต้องลงโปรโมทตลอดเพราะเราไม่มีคนอื่นมาช่วยเราก็ไม่กล้าไปขอใครว่าเฮ้ยเพื่อนๆช่วยลงหน่อยอย่างเงี้ยก็จะมีแต่น้องปุ๊กลุกอะที่แบบลงให้เราตลอดเลยอย่างเงี้ยเรา ไม่ได้ขอเขาก็ลงให้เราก็ซาบซึ้งน้ำใจขอบคุณปุ๊กลุกมากนะตรงนี้เลยเนาะ
ยังจะรับสายเองอีกไหมครับคนที่โทร
โอ้โหวันนั้นรับสายเองอะ รับแทบไม่ทันโทรศัพท์พัง
อ๋อแสดงจะเพิ่มขยายฐานการผลิตหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มไหมคะพี่อ้ำ
ไม่ค่ะแล้วก็จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายในราคาที่พิเศษมากขึ้นค่ะก็คงเร็วๆนี้ค่ะ จะออรัมนี่แหละค่ะจะออกมาเรื่อยๆค่ะ เราก็ดูเพราะตอนนี้ทดลองใช้มาทดลองแล้วทดลองอีกก็ต้องทดลองก่อนเพราะบางทีเราเป็นอาชีพเนี้ยถ้ามันออกมาไม่ดีคนแพ้อะไรเงี้ยเราก็มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ